สหรัฐอเมริกาและประเทศในยุโรปกำลังกดดันกรีซให้ขายเครื่องบินรบมิราจ 2000-5 อย่างน้อยบางส่วนจากทั้งหมด 25 ลำให้กับยูเครน ซึ่งยูเครนมีแผนจะปลดประจำการ สำนักข่าวเอกาไทเมรินีของกรีซรายงานเรื่องนี้ ความต้องการให้กรีซมีส่วนร่วมมากกว่าแค่เชิงสัญลักษณ์ ส่วนใหญ่มาจากสหรัฐอเมริกาฝรั่งเศสและประเทศในยุโรปตะวันออก โดยเฉพาะอย่างยิ่งสหรัฐอเมริกากำลังสนับสนุนให้กรีซซื้อระบบอาวุธของสหรัฐอเมริกามากขึ้นผ่านโครงการ Prioritize Ukraine Requirement List PURL หากกรีซตัดสินใจเดินหน้าตามแผนดังกล่าว ซึ่งสำนักข่าวรายงานว่าไม่น่าจะเป็นไปได้ กรีซจะขายเครื่องบินมิราจ 2000-5 ให้กับประเทศตัวกลาง เช่น สหรัฐอเมริกา ฝรั่งเศส และเยอรมนี รวมถึงประเทศเล็กๆ เช่น สาธารณรัฐเช็กและเอสโตเนีย ซึ่งรายงานระบุว่าเอสโตเนียซึ่งเป็นหนึ่งในผู้สนับสนุนยูเครนอย่างเหนียวแน่นที่สุด ได้แสดงความสนใจที่จะซื้อเครื่องบินบางส่วน จากนั้นคนกลางเหล่านี้จะโอนเครื่องบินเหล่านี้ให้กับยูเครนหรือจัดหาเครื่องบินลำอื่นให้